สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ นะ เรามาพบกันในช่อง YouTube HORO TUM แม่นเวอร์ อ่านะครับ เรามาดูดวงกัน ในเรื่องของความรัก อ่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสอง นะครับ ดวงความรักของท่านจะเป็นอย่างไร นะ อ่าและก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไร กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ่ากด Subscribe นะครับ อ่าคอมเมนต์ อ่าใต้ภาพนะครับ อ่าแม่นไม่แม่นหรือ ดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ถือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูดวงกันนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ตรงคอนเซปต์เลย เกิดวันศุกร์อ่าเฮฮาปาร์ตี้เกิดขึ้นนะครับ อ่ามีเกณฑ์ในเรื่องของอ่าการเฮฮาเกิดขึ้น นะ อ่าเขาเรียกว่าความสำเร็จนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะครับ แต่ในเรื่องของความรักแน่นอนนะครับ ถ้าคนโสดอยู่นะครับ อ่าเขาเรียกว่ากำลังเลือกนะครับกำลังเลือกกำลัง กำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เลือกที่ดีที่สุด ประมาณนี้นะครับ เข้ามาประมาณสามคนเกิดขึ้น นะ ก็เลือกได้หนึ่งคน <laughs> อ่าถ้าถามว่าถ้าในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นยังไง โอเคเลยนะครับ การร่วมหุ้นการรวมทุนนะครับ หรือเรื่องของความรักประมาณนี้ entertain ดีนะครับ ถือว่าความรักตรงนี้นะครับ เอาใจใส่ อ่า ทุกๆเรื่องเลย นะครับ เกิดขึ้น อ่า เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำบุญแหละนะครับ เขาบอกว่านะครับ คนที่มีครอบครัวนะครับ อ่า จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญ เห็นป่ะ เพราะ Justice กับเทวดากับซาตานนะครับ อ่า เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระราหู นะ อ่า ไปวัดอินทร์นะครับ อ่า ไปคำชะโนดประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ อ่า เกณฑ์ในเรื่องของ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วประมาณนี้นะครับ ก็หมายถึงลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ การงานที่ดี ความรักที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ถ้ายังโสดอยู่แน่นอนนะครับ ความรักเข้ามาจะเป็นลักษณะของต่างถิ่นต่างที่ นะ อาจจะ อ่าเหนือสุดอ่าเชียงใหม่ นะครับอ่าภูเก็ตระยองอะไรประมาณนี้นะครับ แน่นอนนะครับมันคนละคนละทิศคนละทางเกิดขึ้นอ่า นะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของคู่กรรมนะครับคู่กรรมคู่เวรคู่อะไรกันเกิดขึ้นนะครับถ้าถามว่าในเรื่องของครอบครัวที่มีครอบครัวกันไปแล้วก็เป็นแบบคู่สร้างคู่สมคู่เวรคู่กรรมคู่อะไรประมาณนี้ กันเกิดขึ้นนะเพราะว่า ไพ่ใบนี้นะครับให้ไปทำบุญนะครับ อของที่เป็นคู่ อ่าอย่างเช่น ปล่อยปลาเป็นคู่ รองเท้า นะ อ่าเชิงเทียน แจกันอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเป็นคู่เกิดขึ้นนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอืม อ่ะงานตรงนี้นะครับงานเข้ามา เยอะมากมายก่ายกองนะ มันเหมือนทำนองว่า มันเหมือนทำนองว่างานตรงนี้ มันเหมือนทำนองว่า <laughs> การไม่ได้พักผ่อนอะไรประมาณนี้หรือเครียดกับงานนะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ มีปัญหากับเด็กก็ได้นะมีปัญหากับเด็กหรืออะไรประมาณนี้ นะอาจจะสื่อสารการผิดหรืออะไรเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนทำนองว่างานที่จะต้องแก้ไขงานที่จะต้อง นำเสนออะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะ มันเหมือนทำนองว่าแก้แล้วแก้อีกประมาณนี้นะก็ถือว่าอ่าอดทนไปนะครับแล้วก็การงาน เจริญรุ่งเรืองนะครับอ่า ถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของ การที่จะมีบุตรใหม่นะครับเป็นอย่างไรนะครับถือว่าดีเลยเป็นอภิชาตบุตรนะหรืออ่าเกณฑ์ในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมีมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานเกิดขึ้น นะ อ่าบริวารที่เป็นผู้ชายเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือนะแต่ถ้าถามว่าบริวารตรงเนี้ยนะครับอ่า มันเหมือนกันไหมนะครับอ่าแน่นอนนะครับบริวารผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการขัดข้อง ขัดข้องขัดใจหรืออะไรประมาณนี้แต่บริวารผู้ชายเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า สนับสนุนเต็มที่เลยนะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของ อ่าใหม่ๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันบอกว่ามัน ได้หนึ่งถ้วยอะนะอ่าแล้วก็ เกณฑ์ในเรื่องของ การที่จะได้อะไรมาตรงนี้นะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับเอ็นดู รักใคร่กันเกิดขึ้น อ่าเห็นไหมครับ อ่ามีเกณฑ์ในเรื่องของชีวิตสมรสละอ่าก็คือ จะทำอะไร ทุกทุกอย่างนะครับ สำเร็จหมดนะครับหรือจะเริ่มอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับมีผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับเขาบอกว่าลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของอ่างาน อ่าแต่งงานนะครับก็คือลักษณะของ สิ่ง ทุกอย่างอำนวยความสะดวกหรืออะไรประมาณนี้เปิดทางเห็นไหมครับโอ้ อ่าอิ่มเลยนะครับก็แสดงว่า งานทุกอย่างตรงนี้ไปได้ดีเกิดขึ้นนะ อ่าไปได้สวยเห็นป่ะเพราะว่าลักษณะของผู้ชายตรงนี้นะ อ่ากินกินของว่างกินอะไรประมาณนี้เพลินเลยแล้วการดูดูดูทีวีไปด้วยประมาณนี้ก็ถือว่า อ่า งานหรือธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่า ไปได้สวยเกิดขึ้น อ่า เห็นไหมครับ อ่า กิจการงานต่างๆนะครับเนี่ยผู้ชาย อ่ามีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ชายให้การช่วยเหลือดี ผู้ชายให้การต้อนรับขับสู้ดีนะแต่ก็ แน่นอนนะครับต้องแสดงความสามารถ โชว์ power เกิดขึ้น นะ อ่า เห็นไหมครับ ในเรื่องของสุขภาพ นะครับ หรือนะครับในเรื่องของ จิตใจ นะครับมันจะเป็นลักษณะของความอึดอัดใจ การที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าถูก เล็งไว้ถูกตาไว้นะครับให้แบบมอบหมายไว้อะไรประมาณนี้ก็จะต้องดีต้องอะไรประมาณนี้นะ อ่ามันจะเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ การที่แบบ มันจะต้องทำทำถูกทำอะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของภาวะในเรื่องของความกดดัน ของตัวเองประมาณนี้นะครับแต่ยังไงก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วกัน อืม อ่า เห็นไหมครับ อ่า บ้านแตก นะครับหรือ ในเรื่องของไฟไหม้บ้านนะครับให้ระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์ นะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอารมณ์ เกิดขึ้นนะ อาจจะผ่านมาในเรื่องของที่ทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของครอบครัว อ่าก็จะทำให้ บรรยากาศตรงเนี้ยเสียไปนะก็ให้ระวังนิดนึงนะ มันเหมือนทำนองว่าถ้าให้จบก็จบเลยประมาณนี้ นะเพราะว่าถ้าดูแล้วอ่ะนะ งานตรงเนี้ยนะครับมันมันมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอ่ะ งานหลายๆอย่างประมาณนี้นะ อ่า ถ้าให้ระวังนะครับตรงนี้ก็ให้ระวัง อ่าการเป็นศัตรูนะครับกับผู้หญิง เกิดขึ้นนะเพราะว่าผู้หญิงตรงนี้นะครับอ่าวัยประมาณ สี่สิบห้าสิบ อ่ะนะ มันจะเป็นลักษณะของคอยขัดแข้งขัดขา หรือเกณฑ์ในเรื่องของการไปฟ้องหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น นะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย งานตรงนี้มันจะสำเร็จได้ช้านิดนึงนะอ่า บทสรุป นะครับบทสรุปอ่าขึ้นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อ่าม้าครึ่งคน นะครับครึ่ง ครึ่งม้านะครับก็หมายถึงอ่าความสำเร็จต้องใช้ลักษณะของความอดทนนิดนึงนะครับความอดทนความอดกลั้นตรงนี้แล้วฟันฝ่าไปนะครับเพราะว่าม้าเนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ อ่า ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำไปนะครับแล้วมันจะโอเค นะถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของ งานตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับบอกได้เลยนะ อ่าของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับงานจะต้องวุ่นวายงานที่จะต้องติดต่องานที่จะต้องแก้ปัญหา นะอ่าก็พร้อมใจนะครับให้ลุยๆไปนะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของ อ่างานที่มันเหมือนทำนองว่างานงานจะออก ต่างต่างจังหวัด มันก็ยังไม่ได้ออกนะครับเพราะว่ามันดูแล้วมันยังยังติดขัดอยู่ประมาณนี้นะ เพราะว่าถ้าดูแล้ว มันต้องอดทนนิดนึงนะครับแล้วงานตรงนี้นะครับ จะไปได้สวยนะครับตรงนี้ ถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของเนี่ยการไปทำบุญเนี่ยนะ อ่าไปไหว้พระราหูนะครับอ่าไป ไหว้หลวงพ่อโตนะครับ อ่าวัดอินนะครับ หลวงพ่อใหญ่ๆอะไรประมาณนี้อธิษฐานนะครับขอพรไป นะครับว่าให้การงานตรงนี้ มีทางออกมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีผู้ใหญ่เกื้อหนุน นะก็เติมน้ำมันตะเกียงไปด้วย นะครับถวาย ถวายปัจจัยประมาณนี้นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันตะเกียง แล้วมันจะเป็นลักษณะของทางออกเกิดขึ้น นะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ยังไงนะครับอ่ามันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ชายผู้ใหญ่ผู้หญิงอยู่แล้ว นะครับเจ้านายอะไรประมาณนี้ ก็ให้การช่วยเหลือดีนะครับสนับสนุนดี นะก็ไม่ต้องไม่ต้องมีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็ถือว่าไปได้สวยนะครับแต่ในเรื่องของความรักแน่นอน นะ อ่าโสดนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลือกนะครับอันนี้ก็แบบว่ายังเลือกไม่ได้นะครับก็ยังดีๆ ดีทุกคนประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับถือว่า ครอบครัวดีนะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย เอาใจใส่ในเรื่องของเสื้อผ้าเอาใจใส่ในเรื่องของ ตัวเราเองประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับประมาณนี้เลยก็ถือว่า จบ นะครับ อ่า การดูดวงในวันศุกร์ นะ ก็แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะ อาจจะดูดวงตรงนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะของโดยรวมนะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ นะ อ่ะถ้าอยากดูดวง จริงๆจังๆนะครับกับอาจารย์ตั้มแมนเวอร์ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า นะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ ที ยู เอ็ม สี่ สอง เก้า หก ที ยู เอ็ม สี่ สอง เก้า หก นะครับหรือตั้ม ที ยู เอ็ม สี่ สอง เก้า หก นะ ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อ่าเป็นกำลังใจ ให้อาจารย์ตั้มด้วยนะครับอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ใต้ข้อความนะครับว่า ดูดวงไปแล้วอ่าแม่นไหม แม่นไม่แม่นประมาณนี้นะครับ ก็ เราก็ ลากัน นะครับ เหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับก็ดูดวงกับคนวันเสาร์ นะ แน่นอนนะครับ ก็ลากันได้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ